สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกธันวาครับวันนี้มานำเสนอปิดจ็อบเลขล่างผมจะลง เมื่อกี้ลงสิบชนหน่วยที่เข้าห้าสองมาแล้วนะครับในเก้าตัว วันนี้จะมาลงเลขปิดจ็อบเลขล่าง เลขล่างชนกันตัวเด่นที่สุดคือสองกับหนึ่งชนกันที่สี่ สอง หนึ่งผมเน้นไปที่สี่ไม่มา เอาสี่ชนชุดนี้ไม่มามาที่สองกับหนึ่ง ชนกันจริงๆมาแค่สองกับหนึ่ง อ่ะและงวดนี้จะได้อะไรมา มาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาฝากและเตือนและผมพาเข้าดูสูตรและวิธีทำเลย สูตรที่หนึ่งผมให้ใช้สิบหน่วยล่างบวกกันครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก สี่บวกสองเป็นหก บวกสองเป็นแปด บวกเจ็ดเป็นสิบห้า บวกสองเป็นเจ็ด ชุดที่หนึ่งหกแปดห้าเจ็ด กำลังทำเลขล่างนะครับสิบหน่วยล่างเหมือนกันสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกสามเป็นแปด บวกแปดเป็นสิบหก สูตรที่สามต่อครับร้อยสิบครั้งที่หนึ่ง สี่บวกแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสอง บวกห้าเป็นสิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็นสิบแปด บวกแปดเป็นยี่สิบหก บวกแปดเป็นสามสิบสี่ ตัดออกมาครับตัวไหนถูกกัน หกจะลอยเลยครับงวดนี้หกมีทั้งสามสูตรเลย เราได้มาแล้วครับคือหก แปดแปด ตัวที่สองคือเลขแปด มาแล้วครับเลขแปด ห้า เจ็ด ก็จะได้หกกับแปดเป็นตัวเด่นที่สุด มีข้อแม้ถ้ากรณีที่แปดกับหกไม่มาพี่น้องครับสองสูตรนี้ชนกันจะเด่นที่ห้าทันทีจะได้ห้ากับเจ็ดครับสูตรนี้เอาเจ็ดมาชนสูตรนี้ จับคู่ชนก็จะง่ายครับถ้ากรณีที่หกไม่มา เราคำนวณจากหนึ่งตุลามาใช้สิบหกตุลา ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก สองตัวล่างออกหกหนึ่งพี่น้องครับ ออกหกหนึ่งก็จะมาเข้าหกตัวนี้ มาครับมาดูต่อครับ สิบหกตุลาไปใช้หนึ่งพฤศจิกาครับ สิบหน่วยล่างบวกกันหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง บวกเจ็ดได้แปด บวกสองได้ศูนย์ สิบหน่วยล่างบวกกันหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสอง บวกหกเป็นแปด บวกสามเป็นหนึ่ง บวกแปดเป็นเก้า ร้อยกับสิบครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกห้าได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกแปดได้แปด บวกแปดอีกครั้งได้หก จับชนกันครับ เก้า เก้า ตัวแรกคือเลขเก้าที่ชนกันได้ทั้งสามสูตรนะ เราจะได้คือเก้ามาหนึ่งตัวและ หนึ่งไม่มีสอง มีสองสูตร แปด หนึ่ง สอง สาม ตัวที่สองคือเลขแปด เราจะได้แปดกับเก้ามาแล้วยืนไว้แล้ว ศูนย์ มีอยู่สองสูตร ได้เก้ากับแปด เป็นตัวหลักที่ถูกกันทั้งสามสูตร แต่ถ้าเก้ากับแปดไม่มาฝั่งนี้เหลือหนึ่งกับศูนย์มาชนตัวนี้จะเหลือหนึ่งตัวเดียว และสูตรนี้ก็จะมาชนที่ศูนย์ ถ้าได้งวดสุดท้ายถ้าแบบนี้จะจับคู่ชุดจะได้ยังไง และงวดต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกาสาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด สองตัวล่างออกแปด เจ็ด ก็จะมาแปดตัวนี้ ปิดจ็อบนี้หมายความว่ามันจะต้องมีเลขล่างภายในชุดนี้ต้องมีแน่ๆ เพราะมันเป็นเลขเด่นเลขมันกว้างพี่น้องครับมันมีโอกาสที่จะถูกสูงมาก แต่ข้อเสียของมันมันก็จะหลายตัวเมื่อจับคู่ชุด อยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าลงหลายๆตัวก็ไม่มีคนชอบลงถ้าก็จำเป็นจะต้องลงเลขให้น้อยที่สุดถ้าถูกก็ถูกไปเลย มันก็คงจะถูกของเราสักงวดหนึ่งจนได้นั่นแหละ ยังจูนขึ้นไม่ถูกพี่น้องครับมาครับเราจะถูกที่แปดเจ็ด ต่อมาหนึ่งพฤศจิกาจะมาใช้สิบหกพฤศจิกาครับสูตรที่หนึ่งให้บวกสิบหน่วยล่างแปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกสองจะเป็นเจ็ด บวกอีกสองเป็นเก้า บวกอีกเจ็ดเป็นสิบหกบวกสองเป็นสิบแปด เจ็ดเก้าหกแปด สูตรที่สองก็เหมือนกันเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าไปบวกห้าจะได้ศูนย์ ศูนย์ไปบวกหกได้หก หกไปบวกสามได้เก้า เก้าไปบวกแปดได้เจ็ด ร้อยสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม บวกหนึ่งได้สี่ บวกแปดได้ สอง บวกแปดได้ศูนย์ ถ้าชนกันเจ็ด เก้า หก โหงวดนี้ งวดนี้เป็นเรื่องเลยเพราะว่าอะไรครับ มันจะชนไม่เหมือนกันมันไม่ชนทั้งสามสูตรเลย มันจะต้องสองสูตรหนึ่งที่ชนกันแล้วเอามาวิ่งชนอีกฝั่งหนึ่งอย่างงวดนี้อาจจับชุดนี้จะได้ที่เจ็ดกับเก้าอ่ะ สูตรนี้จะได้ที่เจ็ดและเก้า หกเจ็ดเก้าพี่น้องครับ ถ้าชนแบบนี้ยึดสูตรนี้ทันทีเลยนะ เพราะว่ามันชนสามตัวยังไงมันก็ดีกว่าชนตัวเดียว ถ้าเอามาชนสูตรนี้จะไม่ชน ถ้าเอาเจ็ดเก้าหกแปดมาชนสูตรนี้ไม่มีเลย เอาสูตรนี้มาชนสูตรนี้จะชนแค่ศูนย์ตัวที่ชนเยอะที่สุด จะเป็นตัวเด่นทันทีก็คือใช้สองสูตรนี้ชนกันเลย ถ้าเราได้เก้าเจ็ดสามนี้ยังมาวิ่งชนสูตรนี้ทันทีครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสามสี่สองหนึ่ง สามสี่สองหนึ่ง อ่ะก็จะมาจับชนกันไขว้กัน นี่แหละถ้าเลขเด่นมันจะเสียแบบนี้ครับ ในนี้สามสี่สิบสองไปกลับก็จะเป็นยี่สิบสี่หาง และมันออกอะไรครับ สิบหกพฤศจิกาสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า สองตัวล่างออกสามเจ็ด สามเจ็ดมันก็จะมาเข้าคู่ชุดสามกับเจ็ดตัวนี้พี่น้องครับ จะมาเข้าคู่ชุดสามเจ็ดแต่เราจะต้องใช้อยู่ ยี่สิบสี่หาง นี่คือข้อเสียของเลขเด่น แต่จุดประสงค์ของผมจะใช้สามสูตรนี้ชนกันเพื่อที่จะได้เลขวิ่ง เป็นตัวเน้น โอเคครับเราถูกที่เจ็ดสามมาดูงวดต่อไปครับสิบหกพฤศจิกาใช้หนึ่งธันวาครับ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง บวกสองได้สี่ บวกเจ็ดได้หนึ่ง บวกสองได้สาม สองสี่หนึ่งสาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า บวกหกได้หนึ่ง บวกสามได้สี่ บวกแปดได้สอง ร้อยสิบครั้งที่หนึ่งบวกกันหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าจะได้หนึ่ง บวกหนึ่งจะได้สอง บวกแปดจะได้ศูนย์บวกแปดจะได้แปด นี่ครับ ผมจะใช้สองสูตรนี้ชนกันเน้นที่ หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สองพอมาชนสูตรนี้จะมาเด่นที่หนึ่งกับสองทันทีทีนี้ จะมาตัดแล้วเหลือที่หนึ่งกับสองเพราะสูตรนี้ไม่มีสี่ นี่ครับมันก็เลยเป็นแบบนี้สี่สองหนึ่งหนึ่งสี่สองก็ตัวเดียวกัน นี่ได้แบบนี้ผมชอบไปที่สี่ไม่ได้ชอบสองผมก็เลยเอาสี่ไปชนชุดนี้ ตามที่จริงมันมีสี่ชุดนะพี่น้องครับ มันมีสี่ชุดด้วยกันแต่เมื่อมันชนกันแล้วมันมาที่หนึ่งสองอย่างเดียวผมเลยไม่ลงสูตรนี้ให้พี่น้องดู ถ้าเอาสูตรนี้มาสูตรนี้จะได้สี่หนึ่งสองหกมาชนชุดนี้แล้วก็ยังเหลือหนึ่งกับสอง และงวดนี้ถ้าใช้สูตรนี้แสนบวกศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่แสนคือ สี่ สี่บวกศูนย์จะได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง บวกหนึ่งได้สองหืมขออภัยครับ อ๋อถูกแล้ว สี่บวกหนึ่งได้สอง สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง แสนเป็นสี่สี่บวกศูนย์ได้สี่สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกอีกสี่เป็นหก นี่ครับเราจะได้สี่สองหกพอมาตัดแล้วมันก็จะมาชนที่หนึ่งกับสอง และเลขที่ออกพี่น้องครับออกอะไรครับ สี่หกหนึ่งสองห้าสองสองตัวล่างออกสองสอง มันชนกันที่สองอย่างเดียวเลยเนี่ย ตัวนี้ก็มาที่สองกับหนึ่ง มันก็จะมาสองสอง ตัวที่ถูกคือสองตัวนี้ นี่ และก็สอง ตัดออกมามันก็จะมีหนึ่งติดเข้ามาด้วยตัวหนึ่งสี่จะหายไป แต่ผมชอบไปที่สี่เพราะมันกว้างดีเนี่ยใช้สองสูตรนี้หนึ่งสี่สองที่มันชนกันเนี่ยผมยึดสูตรนี้เป็นหลัก มาครับ งวดนี้เข้าที่เลขสองที่เลขขาดไม่ได้ผมบอกว่าต้องมีหนึ่งสี่สองในเลขล่าง ทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่หนึ่งธันวาไปใช้สิบหกธันวาพี่น้องครับผมพาคำนวณงวดปัจจุบันพี่น้องครับสองบวกสองได้สี่ครับ ผมจะมาตั้งแนวนี้นะ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดไปบวกแปดได้หก ร้อยสิบครั้งที่หนึ่งเอาละอ๋อ อันนี้เลขห้านะ อันนี้เลขห้า หกห้าห้า ร้อยสิบครั้งที่หนึ่ง หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกห้าจะได้หก หกบวกหนึ่งจะได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดจะได้ห้าโอ้ย ห้าไปบวกแปดจะได้สาม ถ้าชนพี่น้องครับ เราจะได้ตัวชนแล้วนะชนที่หกครับ สูตรนี้มีหกและสูตรนี้ก็มีหก แปด สูตรนี้มีแปดสูตรนี้ไม่มีแปด ห้าห้า ห้าตัวที่สองคือห้าอ่ะผมจะตั้งหกก่อนนะ เจ็ด ไม่มี ตัวที่ชนงวดนี้ชนที่หกกับห้าสูตรนี้มีหกมีห้า สูตรนี้มีหกมีห้า สูตรนี้มีหกมีห้า แสนเป็นสี่สี่ หนึ่งสองหก ถ้าใช้สูตรนี้มาตัด สี่หนึ่งสองหก หลักแสนเป็นสี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง บวกหนึ่งได้สอง บวกสี่ได้หก สี่หนึ่งสองหกถ้ามาตัดด้วยห้ากับหกก็จะเหลือหกตัวเดียว เพราะฉะนั้นจะวิ่งที่หก วิ่งบวกรูดที่หก หกมาผมรูดหกนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก สามหก สี่หก ห้าหก เจ็ดหก แปดหก เก้าหกนี่ครับ ตัวที่ได้ในนี้ ถ้าหกมา หกกับห้าตัวนี้เหลือเจ็ดกับแปด ตัวนี้ เหลือแปดกับเก้า มาตัวที่จะเด่นตัวแรกก็คือห้าหกที่มันชนกันนี้แหละ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเด่นเลย ก็จะได้สองหางนี้เป็นตัวเด่นครับงวดนี้ได้วิ่งที่หกรูดหกถ้ามันชนกันเอาสูตรนี้มาชนเอาแสนบวก ศูนย์ เจ็ดหนึ่งสี่คือรหัสบวก อ่ะเป็นเลขเด่นล่างนะครับแสนบวก ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ อืม ถ้าเอาแสนมาบวกศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่จะมาชน ที่หกตัวเดียวพี่น้องครับจะเหลือหกตัวเดียวอ่ะ แต่แน่ๆผมว่าหกกับห้าน่าจะมีโอกาสมาและวันนี้เราจะเลือกถูกไหมหกกับห้าผมเลือกหกไปตัวเดียว ผมเลือกหกตัวนี้เนื่องจากสูตรนี้มาชน โอเคครับสำหรับวันนี้คงพอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ